ต่อมาก็คือพอตอนกำลังทำอยู่ ผู้ชายถามว่าเธอใกล้เสร็จยังอ่ะใกล้เสร็จยังอ่ะใกล้เสร็จยังอ่ะคือมันจะเสร็จได้ยังไงอ่ะมึงแทงลึกทุกดอกเลยไม่โดนสักดอกอ่ะนึกออกปะ
เออเออ
<laughs> กลายเป็นว่าผู้หญิงก็ต้องส่งเสียงคางให้อารมณ์เหมือนเราก็อยากจะ keep encouragement ให้เขาอะนะให้กำลังใจก็ต้องคางให้กำลังใจกองเชียร์ที่ดีก็ต้องให้กำลังใจกันหน่อย
อ๋อ มีแรง support มึงเล่นเตะเฮี้ยมากเลยนะเตะบอลเฮี้ยสุดๆเลยเออเก่งมึงเก่งเออเออ
<laughs> ใช่อยากเขาอยากได้อย่างนั้น
เออ
ผู้หญิงอะดึงอารมณ์ยังไม่ขึ้นเลยเพราะมันไม่โดนสักจุดนึกออกปะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
พอผู้ชายใกล้เสร็จปั๊บอีนี่ก็อ๋อเสร็จแล้วค่ะไปจบทีนี้จบ
ก็ผู้หญิงก็คือไม่เสร็จ
เฉยลอยเทงเต้
ลอยเพลงเต้งอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอย่างนั้นน่ะคือผู้ชายต้องทำยังไงเพื่อให้ผู้หญิงเสร็จล่ะ
เข้าใจใช่ปะ โอเค
คำถามนี้มาละ
ผู้ชายทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือคู่มือจิตวิทยาขั้นพื้นฐาน นะผู้หญิงเสร็จยากกว่าผู้ชาย
อ่า
ถ้าเป็นมือสมัครเล่นผู้ชายมือสมัครเล่นแบบ
อืม เออ
พึงหัดให้ผู้หญิงเสร็จก่อนแล้วค่อยสอดใส่ก็ได้
อุ้ยเชื่อเลยว่าผู้ชายร้อยทั้งร้อยขึ้นครูครั้งแรกกี่วิ ใช่ป่ะ
<laughs> ก็อยากให้ผู้ชายช่วยผู้หญิงให้เสร็จก่อนไม่ว่าจะทำ oral sex ใช้มือใช้ลิ้นใช้นิ้วใช้เครื่องเล่นอะไรก็ได้
โอเค อ่า
ให้เขาเสร็จก่อนตัวเองค่อยเสร็จตามก็ได้ผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่กล้าพูดหรอกว่าฉันยังไม่เสร็จนะนึกออกไหมครับ
อืม เข้าใจถนอมน้ำใจ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้หญิงอ่ะก็แนะนำด้วยว่าควรจะต้องส่งเสียงอะไรบางอย่างออกมาหน่อยว่ามีความรู้สึก
อืม